สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน วันนี้เราจะมาทำวุ้นกะทิลำไยกันค่ะ ขนมหวานหอมมันที่กินแล้วสดชื่นมากๆ จุดเด่นของเมนูนี้ก็คือวุ้นกะทิเนื้อนุ่มๆหอมมันเข้ากับลำไยหวานฉ่ำ พอใส่รวมกันในถ้วยแล้วน่าทานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างและทำยังไงให้อร่อยน่ารับประทานค่ะลำไยคว้านเม็ด สามร้อย กรัม ผงวุ้น สองช้อนชาครึ่ง เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า สี่ร้อย กรัม และหัวกะทิ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ วัตถุดิบก็มีง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เรามาเตรียมในส่วนของเนื้อลำไยกันก่อน นำลำไยไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาคว้านเม็ดออกค่ะ วิธีการคว้านก็ให้ใช้ปลายช้อนกดลงไปตรงขั้วของลำไย แล้วก็หมุนๆๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเม็ดลำไยออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งลูก สองลูก เตรียมในส่วนของลำไยเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำวุ้นกันเลยค่ะ นำหม้อที่จะต้มวุ้นมาใส่น้ำเปล่า สี่ร้อย กรัม ใส่ผงวุ้นลงไป สองช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นจมลงไปในน้ำแล้วเราจะพักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็คนผงวุ้นที่นอนก้นขึ้นมานะคะ จากนั้นก็เปิดเตาแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อน ต้มวุ้นของเราไปเรื่อยๆจนไม่เห็นเม็ดทรายค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนไม่เห็นเม็ดทรายบนทัพพีของเราก็ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม คนให้น้ำตาลละลายดี ตามด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนให้น้ำตาลและเกลือละลายดี พอละลายกันหมดแล้วก็ใส่กะทิลงไป สามร้อย มิลลิลิตร คนไปสักครู่พอกะทิเริ่มร้อนไม่ถึงกับเดือดนะคะ ให้เราใส่ลำไยลงไป สามร้อย กรัมค่ะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆจนกะทิเริ่มเดือด ให้เดือดพอเป็นฟองข้างๆก็พอนะคะ ไม่ต้องให้เดือดมาก เพราะว่าเดี๋ยวตัวกะทิเขาจะแตกมันค่ะ พอได้แล้วเราก็ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักตัววุ้นของเราให้คลายร้อนสักหน่อยก่อนนะคะ พอวุ้นเริ่มอุ่นเราก็นำมาใส่ถ้วยพลาสติกที่ใช้กับอาหารร้อนได้นะคะ ในวันนี้อันใช้ถ้วยขนาด ห้า ออนซ์ค่ะ ค่อยๆตักวุ้นกะทิสีขาวนวลที่กำลังอุ่นร้อนอยู่ในหม้อ กลิ่นของกะทิและลำไยคลุ้งออกมาหอมมากๆเลยค่ะ ตอนเทวุ้นถ้ามีฟองแบบนี้ก็ให้ใช้ช้อนตีตีฟองออกเลยนะคะ หน้าของกะทิเราจะได้เนียนๆสวยค่ะ เราจะพักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ รอวุ้นเขาเซ็ตตัวค่ะ ถ้าใครอยากทานไวๆหน่อยก็ให้นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ วุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลยค่ะ ตักวุ้นกะทิออกจากถ้วยหนึ่งช้อน เนื้อวุ้นเนียนนุ่มลื่นๆ รสกะทิหอมมันเค็มนิดๆ ตัดกับความหวานของลำไยได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ทุกคำที่เคี้ยวรู้สึกสดชื่นและละลายในปากครีมกะทิหวานหอมมากๆเลยค่ะ แช่ตู้เย็นแล้วนำมาทานยิ่งจะทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าลำไยด้วย ฝาปิดขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ที่มาพร้อมกับถ้วย ห้า ออนซ์ ใส่เป็นแพ็กเกจแบบนี้ก็สามารถนำไปเป็นของฝากหรือทำขายก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย